อัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับการตลาดนะคะ จากคนดังในบ้านเรากันแล้วค่ะข้ามมาฝั่งฮอลลีวูดกันบ้างนะคะ ต้องบอกว่าหนังสือที่จะนำมาให้ดูในวันนี้ค่ะ เป็นหนังสือที่เลิศหรูอลังการของเจ้าแม่สื่อฮอลลีวูดค่ะ แล้วก็ไม่มีใครไม่รู้จักเธอนะคะสำหรับโอปราห์วินฟรีค่ะ
Just want to say thank you to just the
เป็นอีกหนึ่งเจ้าแม่สื่อนะคะ
finest team
ผู้ทรงอิทธิพลในวงการบันเทิงของฮอลลีวูดทั้งทีค่ะ
178 covers.
สำหรับโอปราห์วินฟรีนะคะ
I never thought that would happen, but it has happened.
ย่อมต้องทำอะไรไม่ธรรมดาค่ะ เมื่อถึงวาระอัน ดีที่นิตยสาร The Oprah
Oprah and Gayle celebrating 15 years of O Magazine.
Magazine ของเธอเปิดตัวมาครบรอบ
But
15 ปี เธอจึงทำปก หนังสือฉบับพิเศษที่ประดับคริสตัลของชวารอฟส
Oprah's first issue premiered in May of 2000.
กี้เอาไว้บนหน้าปกค่ะ
The first time I saw the magazine, I think I was sitting in a bamboo chair or something, a wicker chair,
เป็นหนังสือ ฉบับที่เรียกว่าเลิศ หรูอลังการ ที่สุดเอาไว้เป็นของกำนัลให้กับ
in a blue sweater with a blue background.
สมาชิกผู้โชคดีค่ะ
I remember thinking, wow, I have a magazine with my name on it.
โดยหน้าปก หนังสือฉบับ พฤษภาคม ปี 2015 นี้นะคะ
We everything from
ก็จะเป็น Crystal Anniversary Edition
glamorous gowns and colorful knits
And this is what I have in between takes, a little metallic
มี 2 ปกก็ คือ ถ่ายสีขาวดำของโอปราห์วินฟรีแล้วก็อีก
to classic white shirts and even
ปกก็จะเป็น
a simple leotard.
รูปอักษรตัว O วางอยู่บน sapphire สีน้ำเงิน
That has always been one of my favorites.
ทั้งสองปกนี้ค่ะมีความพิเศษตรงที่อักษรตัว O แล้ว
I think she looks striking. And the iconic cover, everyone talks about this.
ก็บนเสื้อผ้าของ โอปราค่ะ จะติดคริสตัลของสวารอฟสกี้
Glamorous gowns and colorful knits
ถึง
And this is what I have in between takes, a little metallic charm.
1,500 ชิ้น และทุกฉบับ ก็จะมีลายเซ็น จากโอปราห์วินฟรีเองอีกด้วย
to classic white shirts and even
ค่ะ โดยโอปราก็ เผยถึงการทำงาน
a simple leotard.
It was a white cover with bright black profile shot.
นิตยสารมา ครบรอบ 15 ปี ว่า มัน เป็นโอกาสที่พิเศษ มากที่เธอจะทำ ฝันของเธอ
That has always been one of my favorites.
ให้เป็นจริงเธอได้ทำนิตยสารที่
I think
เป็นเหมือนเพื่อน
And the iconic cover, everyone talks about this.
คู่คิดของผู้หญิง ที่ไม่อยากคอยกดดันให้พวก เธอเป็นในสิ่งที่ไม่อยากจะเป็นค่ะ
Hair piece was made specifically for her, weighed over like 7 pounds or something like that.
แล้วก็ คอยผลักดันให้พวกเธอสามารถ ใช้ชีวิตได้ดีที่สุดในรูปแบบของตัว
On the anniversary cover,
เอง โดยนิตยสาร
Oprah wearing a dress covered in Swarovski crystals,
ฉบับนี้วางจำหน่ายในวันที่ 14 เมษายน
the a dress covered in Swarovski crystals, the signature O
แต่ว่าปกฉบับพิเศษที่ประดับ คริสตัลนั้นก็มี เพียง 15 เล่มเท่านั้น
also made of crystals.
ซึ่งจะมอบให้ กับสมาชิก
And in a special sweepstakes, 15 readers will get a crystal encrusted signed cover
O Circle of Friends ระดับพรีเมียม ที่เสียค่าสมาชิก
if they can answer this.
199 ดอลลาร์ต่อปี แล้วก็ จะคัดผู้โชคดีจากสมาชิกทั้งหมดค่ะซึ่งนอกจากจะได้รับ
What makes your life sparkle? I think that's a good question. Wearing black
นิตยสาร ที่ประดับคริสตัล
profile shot.
แล้วก็จะ
That has always been one of my favorites.
ได้รับของกำนัลเป็นผลิตภัณฑ์ด้านความงาม
I think she looks striking. And the iconic cover, everyone talks about this.
จากแบรนด์ ชื่อดัง มูลค่ากว่า
This hair piece was made
500 ดอลลาร์อีกด้วยค่ะ
specifically for her, weighed over like 7 pounds or something like that.
On the anniversary cover, Oprah wearing a dress covered in Swarovski crystals.
ก็ต้องแสดงความยินดีกับหนังสือของเธอด้วยนะคะ ครบรอบ 15 ปีแล้ว ก็ต้องมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้รับทั้งหนังสือแล้วก็ของที่ระลึกไป เรียกว่าจะเป็นหนังสือที่มีความทรงจำอันดีเอาไว้เป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ วันนี้ค่ะเวลาของติ๊บแล้วก็ Hi So Happenings หมดลงอีกแล้วนะคะ ในวันพรุ่งนี้จะมีเรื่องราวอะไรทั้งในแล้วก็ต่างประเทศมาอัปเดตต้องติดตามชมกันค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ตอนแรกนึกว่าจะแจกทุกเล่ม
โอ้โหหมดตัวกันพอดีนะคะแหมเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ
<laughs> หมดตัว ครับ
กลับมาติดตามเรื่องราวความสำเร็จของอดีตนักล่าฝันค่ะ